แต้มแรกกับนาท็อปวันนี้นะครับนี่ กบตุกตา V1 นะครับนี่ เต็มปากเลยครับตัวนี้
ก่อนอื่นก็ต้องขอ กราบสวัสดีนานาทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม นะท๊อฟฟี่สายช่อนนะครับอีกเช่นเคย วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็ มีแขกรับเชิญมานะครับ เป็นนักกบ มิสเตอร์ฟ็อกนะครับ ก็ตอนนี้ออกหมายเช้านะครับรอชมผลงานนะครับ ว่าจะได้ไหม ไปครับ อุ้ย
ไม่ได้เปิดกล้องด้วย
ได้เปิด
ไม่ได้เปิดกล้องด้วย
นี่อยู่ในคอ
นะ
อยู่ในคอเห็นอยู่
นี่ครับ แต้มแรกกับนาท็อปวันนี้นะครับนี่ปลาช่อน ไม่รู้ว่านาน้ำท่วมหรือเปล่านะครับแต้มแรกนาท็อปพามานะครับ
วัดมือเดียวนะอุ้ยหลุด หลุดได้ยังไง มีอาการมีอาการ ตีตั้งนานเพิ่งจะมีอาการ ตับ มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ กัดกบยางตุ๊กตา V1 นะครับ สีลายธงชาตินะ นี่เลย คันที่ใช้ก็จะเป็นคันบอสไซเล็กออลแบ็กนะครับนี่ ลอกบอสซุดสาย PE Air Gear WX ฝากผลงานไว้ด้วยครับ อะไรจะตกพอดีขนาดนี้ แล้วอยู่ตรงนี้ด้วย
ไปดูพักก่อนกลับมาช้อนต่อ
ใช่ไหมน่ะ
ไอ้นี่เปล่าอีกาเปล่า กาดำอะ
กาดำมุดน้ำอ่ะ
กาดำน้ำอะ นั่นน่ะใช่จริงด้วย ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเหยื่อที่ต้องปรับถอนจริง
น้ำหนักไม่เหมือนกัน โอ้ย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  ดันดันมีดัน
เรียบร้อย
ไง อุ้ยสายสวยด้วย
ไม่ได้อัดคลิปอีกแล้วโอ้ยเซ็ง
อ่ะ
ครับอัดอยู่ป่ะ
อัดอยู่
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไปทั้ง gripper เลย มาครับ กบตุกตา V1 นะครับนี่ เต็มปากเลยครับตัวนี้ กลับมาจะโอ้โห มันอ้วนอ้วนสั้นอย่างเงี้ยนะครับ ไซส์น่ารักนะ
อุดมสมบูรณ์
อ้วนตึ๊บเลย แต้มที่2ของผมนะครับมากับนท็อปนครนายกนะครับนี่ ได้ไหมนะ
อะไรหรือ
บัวตรงบัว เหมือนตอดนะ ยังไม่ตรง อืม
อุ้ย ใช่งั้นน่ะ
โอ้โห ใช้ตามดี
นี่โหสองตัวสามตัวเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ป่ะนะครับใช่ปลาช่อนไหม
ใช่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่
เอาดิ เอาดิ
นี่ก็ใช่เนี่ย
โอ้โห
มาแล้วครับ นี่ กบยางตุ๊กตา V3 นะครับคัดไซส์ปลาเค็ม
เฮ้ยเนี่ย
นี่เลยสีทอง
ได้ป่ะนะครับ โอ้ โห ไม่โดนนี่ใหญ่ด้วย เปิดกล้องได้ โอ้โหเหี้ย ท็อปดีเลย เสียโอกาส มา
อืม
เอาดิ โดน เอ้า
อุ้ย
ปะโถ
โอ้โถ ไม่ใช่ปลาเราอะนะ <laughs> โอ้เสียดายเลย
ตามน้ำนูนมาเลย ตามน้ำนูนตามน้ำนูนมาเลย มีตัวหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ไม้เนี้ยเสร็จ ตับ ไหนนะ ใหญ่ด้วยเนี่ย เห็นไหม กัดไม่โดน กัดไม่โดนกัดไม่โดน ตุกตีแต่หัว โอ้โห หนีเลย พลาดเลย จะอยู่ให้ไหมเนี่ย เดี๋ยว อะไร มันกัดระแวงเลย แล้วกัดแล้วอยู่ไหม โอ้คายอีกแล้ว กัดอีกแล้ว เรียบร้อย แตกเลยเหรอ เออ หลุมเดียวอ่ะ เปิดค้างไว้อ่ะ
เธอลงไปหน่อย
แตกง่ายจัง
มันค้ำเลย ไปเจอกันนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้า <laughs> ขอให้ได้เจ้าบ้านแก้มือหน่อย วันนี้พามาเงียบเลย หมดหมายเนี่ย